อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ด้วยกันที่ The Circle ราชพฤกษ์ทั้งเดินเล่น กินช็อป มาแบบ Family กันนะครับ วันนี้ภูมิใจนำเสนอชาเขียวต้นตำรับจากประเทศญี่ปุ่นกับร้าน MTCH The Circle ราชพฤกษ์เป็นร้านเปิดใหม่ในโซนด้านหน้า Drop Off หนึ่ง เริ่มกันตั้งแต่ มัทฉะลาเต้อาราชิ ครบเครื่องรสเข้มกลิ่นชัดตามมาด้วย มัทฉะ sparkling ยูสุใช้มัทฉะสายพันธุ์เดี่ยวจากเมืองเกียวโต มาพร้อมกับยูสุที่ทำเอง มัทฉะเค้กเนื้อเค้กเป็นมูส มีความนุ่มเข้มข้น มัทฉะบานอฟฟี่ทานคู่กับคาราเมลที่ทำมาจากน้ำตาลจากจังหวัดโอกินาวาตามคุณหรีดไป The Circle ราชพฤกษ์กันเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ เราจะได้มาร่วมฉลองคริสต์มาสและปีใหม่กันที่ The Circle ราชพฤกษ์และสำหรับคนที่รักชอบรับประทาน มัทฉะชาเขียวต้องที่นี่เลย MTCH The Circle ราชพฤกษ์เรามาคุยกับหุ้นส่วนร้าน MTCH คุณสรวิทย์พันเกษม จิวจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
จิวคะ MTCH The Circle ราชพฤกษ์มีจุดเด่นพิเศษอย่างไรจ๊ะ
มัทฉะของร้าน MTCH นะครับนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นใช้เกรดพิธีครับมีคุณภาพดีในการทำเมนูเครื่องดื่มและขนมครับหวานขมเข้มข้นอูมามิผสมกันได้ดีนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่เมนูแรกนะครับอันนี้เป็นมัทฉะลาเต้นะครับชื่อว่าอาราชินะครับมีรสชาติที่เข้มข้นนะครับมีกลิ่นที่ชัดนะครับลูกค้าที่ชอบดื่มมัทฉะลาเต้นะครับน่าจะต้องชื่นชอบตัวนี้นะครับ
อีกหนึ่งมัทฉะจ้ะ
เป็นมัทฉะ sparkling ยูสุครับของเราใช้ชาสายพันธุ์เดี่ยวนะครับจากจังหวัดเกียวโตนะครับที่มีจุดเด่นที่ความหอมสดชื่นครับจับคู่กับยูสุ homemade ที่เราทำเองนะครับสดชื่นผ่อนคลายเปรี้ยวหวานกำลังดีครับ
ไปอีกหนึ่งมัทฉะสิจ๊ะ
มัทฉะ coconut นะครับใช้ชาจากจังหวัดฟุกุโอกะครับที่มีกลิ่นหอมแบบ smoky นะครับมาคู่กับน้ำมะพร้าวที่มีความหอมกลมกล่อมครับก็ตัวนี้ก็เป็นเครื่องดื่มที่ให้ความผ่อนคลายสดชื่นนะครับ
ค่ะ ไปสู่เค้กมัทฉะกันบ้าง
มัทฉะเค้กนะครับมีความเข้มข้นตรงที่เนื้อมูสของเค้กนะครับนุ่มครับแล้วก็รสชาที่เข้มมากๆนะครับทานคู่กับแครกเกอร์ที่มีความเค็มนิดๆนะครับก็จะตัดกันดีครับเสิร์ฟคู่กับบลูเบอร์รี่สดแล้วก็ครีมสดนะครับก็จะทำให้รสชาติเนี่ยครับทานได้เพลินมากๆครับเมนูแนะนำตัวต่อไปนะครับมัทฉะบานอฟฟี่ครับมีความหนึบหนับคล้ายๆกับช็อกโกแลตนามะนะครับเสิร์ฟคู่กับคาราเมลที่ทำมาจากน้ำตาลจากจังหวัดโอกินาวานะครับ
ค่ะ สองบานอฟฟี่เลยบานอฟฟี่อะไรมั่งจ๊ะ
ครับ มีทั้งมัทฉะนะครับแล้วก็เป็นโฮจิฉะครับผม
อ้าวต่อจากบานอฟฟี่แน่นอนไอศครีม
มัทฉะไอศครีมของทางร้านนะครับมีให้คุณลูกค้าได้เลือกถึง สี่ ระดับความเข้มเลยครับตั้งแต่ระดับ
ค่ะ
balance นะครับ medium strong แล้วก็ very strong นะครับนำมาเสิร์ฟกับขนมโมนากะครับซึ่งเป็นขนมที่มีความกรอบทานคู่กับถั่วแดงจากญี่ปุ่นครับ
ใครรักชอบเรื่องของชาเขียวที่นี่ตอบโจทย์คุณเลย MTCH The Circle ราชพฤกษ์เลยขอการันตีให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน MTCH The Circle ราชพฤกษ์ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ภายในโครงการ The Circle ราชพฤกษ์โซนด้านหน้า Drop Off หนึ่ง ใกล้ร้านโอกระจู และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน MTCH The Circle ราชพฤกษ์คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ